สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ AIMSTAR Podcast EP ที่ 141 นะครับ ในวันที่เราได้ก้าวเข้าสู่ธุรกิจ AIMSTAR แล้วก็ได้รู้จักธุรกิจ AIMSTAR มองเห็นโอกาสแล้วก็ความสวยงามของการที่เราจะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยธุรกิจ AIMSTAR ได้นั้นเนี่ยแน่นอนนะครับว่าคนใหม่ๆหลายๆคนเลยมักจะมีคำถามอยู่เสมอๆนะครับว่าทำอย่างไรจึงจะสามารถทำให้เราเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจ AIMSTAR ได้ แม้ว่าปัจจัยในการที่เราจะประสบความสำเร็จนั้นเนี่ยมันมีอยู่มากมายนะครับหลายอย่างด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่เราจะต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าใจเรื่องราวของธุรกิจ AIMSTAR แม้กระทั่งเราจะต้องเรียนรู้และเข้าใจแนวคิดของชีวิตนะครับในการที่จะทำให้เราเนี่ยมีพลังมีแรงบันดาลใจในการที่จะลงมือสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้น รวมไปจนถึงนะครับการที่เราจะต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนรู้จักเอาชนะใจตัวเองรู้จักวิธีการชนะอุปสรรคต่างๆนะครับระหว่างเส้นทางเดินสู่ความสำเร็จนะครับ แล้วยังจะต้องมีความอดทนที่มากพอมีจิตใจของนักสู้จิตใจของผู้ชนะนะครับซึ่งถ้าจะให้ไล่เลียงองค์ประกอบเหล่านี้เนี่ยที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามันมีมากมายเหลือเกินนะครับซึ่งเราก็จะต้องเรียนรู้นะครับแล้วก็อยู่ในธุรกิจได้นานพอนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจแนวทางการสร้าง ตัวเองเนี่ยนะครับก้าวไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง ในวันนี้เนี่ยนะครับคุณหมอก็อยากจะนำเสนอมุมมองที่ง่ายๆ3ข้อนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า3ข้อนี้เรียกได้ว่ามันเป็นนิสัยนะครับของคนที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับข้อที่1ทำตัวให้ยุ่งอยู่เสมอนะครับข้อนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นข้อแรกเลยนะครับของการที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าการที่เราทำตัวให้ยุ่งอยู่เสมอในธุรกิจเอมตานั้นเนี่ยย่อมหมายถึงเราจะต้องเป็นคนหนึ่งนะครับที่เรียกว่ามีการนัดหมายการทำงานพื้นฐานในธุรกิจเอมตาในทุกๆวัน ในแต่ละวันเนี่ยเราก็จะมีเนื้องานนะครับหลายๆเนื้องานเลยนะครับการทำตัวให้ยุ่งอยู่เสมอเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของคนสำเร็จเลยทีเดียวเพราะว่าคนสำเร็จเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับการใช้เวลาในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อเป้าหมายความสำเร็จคนสำเร็จจะไม่ยอมให้เวลาเนี่ยมันหมดไปกับเนื้องานที่เราเรียกว่าเนื้องานราคาถูกนะครับซึ่งหมายถึงนะครับเนื้องานที่ไม่ได้มีผลต่อความสำเร็จในชีวิตนั่นเอง ดังนั้นวันนี้นะครับถ้าเราเป็นคนหนึ่งนะครับที่ต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาสิ่งที่เราจะต้องกลับมาดูก็คือว่าเราต้องมาดูนะครับว่าตารางวางแผนการทำงานพื้นฐานของเราในธุรกิจเอมตาของเราในแต่ละวันนั้นเนี่ยมันมีกี่เนื้องานงานไหนที่มีความสำคัญที่สุดงานไหนที่มีความสำคัญรองลงมาเราจะต้องจัดลำดับความสำคัญของงานเนี่ยให้ชัดเจน เรียกว่าเราอาจจะต้องวางแผนงานกันตั้งแต่กลางคืนก่อนที่เราจะนอนนะครับเพื่อที่วันรุ่งขึ้นเนี่ยนะครับเราจะได้เริ่มต้นการสร้างงานพื้นฐานของเราเราจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นถ้าเรามีการวางแผนงานไว้ก่อนล่วงหน้านะครับแล้วก็มีแรงบันดาลใจที่จะสร้างความสำเร็จให้ได้ตามเป้าหมาย ถ้าเรารู้สึกว่าเราว่างมากนะครับในแต่ละวันเราไม่มีงานพื้นฐานให้ทำเลยไม่มีการนัดหมายเลยเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยในแต่ละวันของเราเนี่ยมันก็จะหมดไปกับการทำสิ่งซึ่งอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อความสำเร็จในธุรกิจเช่นบางคนก็อาจจะนั่งดูมือถือ เล่นเพลินๆคุยเพลินๆนะครับแล้วก็มันก็เคยชินพอเราเคยชินมากๆเราไม่มีเนื้องานทำบ่อยๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยสรุปว่าอยู่แบบเดิมๆก็ดีแล้วนะครับซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยสิ่งที่เรารู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไรในชีวิตของเราเนี่ยเราย่อมรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะครับว่าเราต้องการประสบความสำเร็จเราต้องการความสุขเราต้องการความมั่นคงให้กับชีวิตเราอยากมีไลฟ์สไตล์ในแบบที่เราเป็นคนกำหนดด้วยตัวเองได้เราอยากมีรายได้ที่มันมีความมั่นคงทางการเงินที่มากพอนะที่จะทำให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราไม่หลอกตัวเราเองนะครับเราก็จะรู้ว่าวันนี้สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราต้องกลับมามองดูนะครับว่าแผนการทำงานของเราในแต่ละวันเนี่ย มันเป็นแบบไหนมันมีเนื้องานมากขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นการทำตัวให้มันยุ่งตลอดเวลาเนี่ยคุณบอกว่ามันเป็นอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกได้เลยนะครับว่าเราเป็นคนหนึ่งเลยนะครับที่พยายามที่จะ สะสมเนื้องานความสำเร็จสร้างเนื้องานความสำเร็จของเราเนี่ยลงไปให้มันมากพอที่จะทำให้เราเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้นั่นเองนะครับ ข้อที่2นะครับขยันสร้างสายสัมพันธ์นะครับทำไมการขยันสร้างสายสัมพันธ์เนี่ยจึงเป็นข้อหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆต่อการประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาก็เพราะว่าปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในธุรกิจทำให้เราสามารถเลื่อนลำดับขั้นความสำเร็จเพิ่มขึ้นในทุกๆระดับเลยเนี่ยนะครับก็คือการที่เราจะต้องส่งมอบโอกาสให้กับผู้คนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอรวมทั้งจริงจังด้วยนะครับซึ่งมันเป็นปัญหาของการทำธุรกิจเป็นส่วนใหญ่เลยว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะส่งมอบโอกาสทางธุรกิจหรือที่เรียกว่าการสปอนเซอร์เนี่ยน้อยเกินไปแล้วก็ไม่สม่ำเสมออีกด้วยนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะบอกว่ารายชื่อหมดแล้วนะครับคนรู้จักก็หมดแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งถ้าเราได้เรียนรู้วิธีการเขียนรายชื่อเนี่ยเราก็จะรู้ว่าจริงๆแล้วรายชื่อของเราเนี่ยยังมีอีกมากมายเลยอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถเพิ่มเติมรายชื่อได้อยู่ตลอดเวลานั่นก็คือการที่เราเนี่ยขยันสร้างสายสัมพันธ์กับผู้คนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีบุคลิกภาพที่ดีเวลาเราพูดคุยกับผู้คนเนี่ยก็จะทำให้ผู้คนรู้สึกว่าอยากคบหาสมาคมกับเราด้วยแล้วเราก็ไม่สร้างความอึดอัดนะครับให้กับคู่สนทนาของเราการขยันสร้างสายสัมพันธ์เนี่ยจึงทำให้เรามีโอกาสในการที่จะสปอนเซอร์ผู้คนได้เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ มีผู้คนที่มีความหลากหลายอาชีพหลากหลายอายุหลากหลายการศึกษาเนี่ยก้าวเข้ามาในองค์กรธุรกิจของเราและนั่นก็คือโอกาสในการที่จะทำให้เราเนี่ยสร้างองค์กรสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต่อไปนั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยนะครับการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีในองค์กรเนี่ยมันก็ยังทำให้ องค์กรธุรกิจเอมตาของเราเนี่ยมันมีความมั่นคงมีความแข็งแรงนะครับเพราะว่าในองค์กรเราก็จะเต็มไปด้วยผู้คนที่มีความรักมีความสามัคคีมีความจริงใจมีความซื่อสัตย์รู้จักที่จะช่วยเหลือแล้วก็แบ่งปันซึ่งกันและกันเรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยมองเห็นแต่สิ่งดีๆของผู้คนซึ่งกันและกันทำให้ผู้คนในองค์กรของเราเนี่ยมีทัศนคติที่ดีต่อการอยู่ร่วมกันแล้วก็เป็นการเสริมสร้างพลังทีมให้ก้าวสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั่นเองข้อที่3มันตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอการตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอเนี่ยมันจะทำให้เราเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าสติรู้นะครับรู้ว่าจริงๆแล้วตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่เราทำไปเพื่ออะไรผลลัพธ์ของมันคืออะไรเพราะเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าการกระทำของเราทุกๆอย่างเลยนะครับที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตมันคือผลลัพธ์ของชีวิตในปัจจุบันและแน่นอนนะครับว่าการกระทำในวันนี้ของเราเนี่ยมันก็ย่อมส่งผลต่ออนาคตของเราด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยการที่เราตั้งคำถามกับตัวเองอยู่เสมอๆมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะคอยประเมินตัวเองทบทวนตัวเองอยู่เสมอเลยนะครับว่าในทุกๆวันในทุกๆสัปดาห์เนี่ยเราเนี่ยนะครับได้ทำธุรกิจเอมตาแบบไหนเราต้องการประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาอย่างแท้จริงหรือเปล่านะครับ ยิ่งเราเนี่ยนะครับตั้งคำถามกับตัวเองทุกๆวันคำถามเนี่ยมันก็จะส่งผลต่อการที่จะทำให้เราเนี่ย ปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าพัฒนาตัวเองในการสร้างธุรกิจนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราอาจจะถามตัวเองว่าวันนี้เราได้ลงมือทำงานพื้นฐานบ้างหรือเปล่าวันนี้งานพื้นฐานส่วนใหญ่ที่เราทำเนี่ยทำออกมาได้ดีไหมเราจะต้องพัฒนาตรงไหนเราจะต้องแก้ไขตรงไหนบ้างหรือว่าวันนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นจากธุรกิจเอมตาบ้างที่ทำให้เราเก่งขึ้นหรือว่าเราอาจจะถามตัวเองว่าเป้าหมายของเราต่อความสำเร็จในธุรกิจเอมตาเนี่ยยังชัดเจนอยู่หรือเปล่านะครับถ้าไม่ชัดเจนเนี่ยเราจะต้องคิดยังไงเราจะต้องทำยังไงนะครับเพราะเราก็ต้องการประสบความสำเร็จนะครับหรือเราอาจจะถามว่าเราประทับใจในสินค้าที่เราใช้อยู่เนี่ยอะไรบ้างนะครับที่มันจะสามารถบอกเล่าเรื่องราวส่งมอบเรื่องราวของสินค้าเนี่ยให้กับผู้คนได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับหรือบางคนอาจจะถามตัวเองง่ายๆเลยว่าวันนี้เราขยันมากพอหรือเปล่านะครับวันนี้เราใช้เวลาหมดไปกับเรื่องอะไรนะครับมันเป็นประโยชน์ต่อความสำเร็จที่เราตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับวันนี้เราได้พัฒนาความสามารถของตัวเองอะไรเพิ่มขึ้นบ้างไหม หรือว่าวันนี้เราได้พูดแผนธุรกิจเอมตาได้ดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าพูดแล้วตื่นเต้นมากขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับหรืออีกคำถามหนึ่งนะครับที่เราน่าจะต้องถามตัวเองเช่นนะครับเราได้เชิญชวนผู้คนในองค์กรของเราเนี่ยนะครับเข้าร่วมรอบการประชุมไปแล้วเนี่ยกี่คนแล้วในรอบถัดไปเนี่ยเราจะรวบรวมผู้คนเนี่ยเข้าสู่รอบการเรียนรู้เนี่ยได้กี่คนนะครับคำถามเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะเป็นคำถามที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับรู้ตัวเองมากขึ้นรู้จักตัวเองรู้จักวิธีการทำงานของตัวเองมากขึ้นเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีสตินะครับในการที่จะปรับปรุงตัวเองเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วก็พัฒนาตัวเองรวมไปจนถึงเรียนรู้เพิ่มเติมเพื่อให้เราเนี่ยนะครับเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีความสามารถแบบคนสำเร็จนั่นเองมีจิตใจที่จดจ่อต่อเป้าหมายของความสำเร็จ ยิ่งเราตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยแค่ไหนมันก็จะทำให้เราค้นหาคำตอบที่ถูกต้องมากขึ้นเท่านั้นนะครับและนั่นก็คือการที่จะทำให้เราเนี่ยพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จในธุรกิจเอมตาการทำธุรกิจเอมตาของเราเนี่ยมันก็จะสนุกแล้วก็มีความสุขมีพลังในการทำงานทุกๆวันนะครับรวมทั้งมันจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะหลุดพ้นออกมาจากหลุมสบายหรือที่เราเรียกว่า comfort zone ได้อีกด้วยนะครับเพราะว่าเราทุกคนเนี่ยต้องการอิสรภาพในชีวิตที่ไม่ธรรมดาซึ่งนั่นก็คือการประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาที่ยิ่งใหญ่และการสร้างคุณค่าให้ชีวิตด้วยการที่เรานำพาผู้คนรอบข้างของเราในองค์กรของเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จนั่นเองคุณหมอจึงเชื่อว่านะครับถ้าวันนี้เราใช้ชีวิตสร้างชีวิตให้ประสบความสำเร็จเราก็ต้องอาศัยการสร้างนิสัย3ข้อนี้นะครับซึ่งมันเป็นนิสัยที่สำคัญของคนประสบความสำเร็จเพราะว่านิสัยมันคือพฤติกรรมที่เคยชินซึ่งมันจะเกิดขึ้นจากการที่เราเนี่ยได้ลงมือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยบ่อยๆนะครับจนเรียกว่าเราติดนะครับแล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะไม่รู้สึกเลยว่าเราจะต้องฝืนการกระทำนั้นๆอีกนะครับแล้วก็อยากทำมันบ่อยมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งหากนิสัยนั้นเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าเราเนี่ยก้าวหน้าในชีวิตดังนั้นเนี่ยการสร้างนิสัยโดยการทำตัวเองให้ยุ่งอยู่เสมอเนี่ยก็จะทำให้เรากลายเป็นคนขยันตลอดเวลาไม่คิดที่จะผลัดวันประกันพรุ่งอีกต่อไปและสำหรับการสร้างนิสัยให้เป็นคนขยันในการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนก็จะทำให้เรากลายเป็นคนที่เขาเรียกว่าคนนิสัยดีคนที่มีแต่คนอยากคบหาสมาคมเป็นเพื่อนกับเราด้วยอยากทำงานร่วมกับเรานะครับดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้เรามีโอกาสในการที่จะเติบโตสร้างความสำเร็จในธุรกิจเอมตาเพิ่มมากขึ้นและถ้าเราเนี่ยนะครับสามารถสร้างนิสัยให้เป็นคนที่ หัดตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยๆมันก็จะทำให้เราเนี่ยหันกลับมามองที่ตัวเราเองไม่ไปมองที่คนอื่นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เราสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้ซึ่งจะทำให้เราก้าวสู่ความเป็นผู้นำที่ดี ก้าวสู่ความเป็นผู้นำที่จะนำพาตัวเรานำพาองค์กรธุรกิจของเราเนี่ยไปสู่ความสำเร็จร่วมกันนั่นเอง คุณหมอจึงมั่นใจว่าการฝึกฝนในการสร้างนิสัย 3 ข้อนี้เนี่ยจะเป็น 3 ข้อที่มีผลต่อความสำเร็จในทุกๆคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน และเชื่อมั่นสุดๆนะครับว่าทุกคนสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจเอมตาได้อย่างแน่นอน สวัสดีครับ